สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับของเล่นเกมกดกันอีกครั้งนะครับผม นั่นก็คือเกมของค่าย Epoch นะครับผม เป็นเกม Tennis นะครับ เราเรียกว่าอ่า Sport Tennis นั่นเองนะครับผม อันนี้อ่านว่า Ikisai นะครับ Ikisai Tennis นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับผม ก็เป็นมินินะครับผมเวอร์ชันมินินะครับ ก็จุดเด่นของเขาคือมีตัวแร็กเก็ตสวิงนะครับผม โอเค ระบบการเล่นก็จะมี สอง อันก็คือเป็นการ control แล้วก็มี tournament mode ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันดีกว่านะครับผม ตัวของก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม แล้วก็ข้างในนะครับ มันจะมี เอ้า หลุด ปุ่มหลุดแฮะ เดี๋ยวนะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม reset ของอันนี้แน่เลย ผมน่าจะทำหลุดไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันทีหลังแล้วกันนะครับผม อ่า ก็จะมีตัวของคู่มือนะครับผม อ่า นะครับ คู่มือเนี่ยมันก็จะบอกว่าเรามีปุ่มอะไรวะเนี่ย ปุ่ม reset button นะครับผม แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดก็จะมีบอกว่าวิธีการเล่นคือใช้สวิงนะครับผม อย่างนี้ ตัวนี้เป็นคะแนนเราคะแนนคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีการตีนะครับผม ตัวเกมมีโหมดอะไรบ้างนะครับ มีสนามแบบไหนบ้างนะฮะ คอร์ตดินเหนียว คอร์ตดินนะครับ คอร์ตหญ้า คอร์ต indoor แล้วคอร์ต hard นะครับผม เซิร์ฟโหมดมี auto กับ manual ด้วยนะครับผม แล้วก็มีระบบทัวร์นาเมนต์นะครับผม แข่งไป easy สี่คน normal แปดคน แล้วก็ hard สิบหกคนนะครับ แข่งอันดับกันไปนะครับ ถ้าได้แชมป์ก็ว้าวๆกันไปนะครับผม วิธีการตีนะครับผม เสิร์ฟ stroke นะครับ volley smash นะครับผม แล้วก็ lob นะครับผม แล้วก็จะมีการได้สกอร์ก็เหมือนเกมกติกา Tennis ทั่วไปนะครับผมอ่าอันนี้เป็น auto power off อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นการตีอัตโนมัติหรือเปล่า แล้วก็วิธีการใส่ถ่านใส่แบบนี้นะครับ อ่า เกมก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแกะแล้วใส่ปุ่ม ปุ่ม reset ก่อนนะครับ จะเห็นว่ามันมีรูโบอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมว้าไปใส่ปุ่ม reset ก่อนครับผม มาเรามาเล่นกันดีกว่านะครับผมก็ได้ทำการใส่นะครับตัว reset ไปแล้วนะครับผม แล้วเราก็จะเริ่มเล่นกันแล้วมาโอเค ก็โหมด select นะครับผม exhibition หรือว่า tournament นะครับ เราก็เล่น exhibition กันนะครับผม คอร์ตแบบไหนนะครับผม อ่าเอา hard แล้วกัน auto หรือ manual ใช้ manual ไปแล้วกันเนาะ มาจะชนะได้ไหมมาดูกันนะครับผม เอาบอกว่าผมไม่มีความมั่นใจเลยเกมเนี้ย มันเล่นยากนะวิธีการกดก็คือกดให้มันดีดกลับมานะนะครับผม ตอนนี้มันดีดกลับมันคือจะสวิงพอดีนะครับผม ถ้าเรากดไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้ฮะ เรากดไม่ทันเราก็จะไม่ได้สวิง เอาเซิร์ฟ ace งั้นอ้าวตีไม่ได้อะมันตืดตืดอะไรไม่รู้อะ เสียเกมเลยอ่ะ โอ้ ยากจัง คือรู้ว่าตีโดนยังไงนะ แต่ว่าแบบ ตกกระทบมันไม่แน่นอนเนี่ย มันเหมือนต้องเหวี่ยงก่อนมั้งวะ เนี่ย มันต้องเหวี่ยงก่อนกับจังหวะหนึ่งนะครับ มาตีเร็วมาปุ๊บพลาดเลยฮะ อันนี้เสียละ พูดอย่างนี้ครับ ไม่ทัน เฮ้ย โอ้โห เอา โอ้โห เอา มีเอาด้วย เกมนี้สุดยอด มีเอาด้วย เฮ้ย ตีลูกสูงได้ด้วย กดยังไงวะ หรือว่าเราชาร์จนานแล้วตีลูกสูงได้ ไหนลองดูดิ ไม่ได้อะ ไม่เห็นตีได้เลย อ้าว เซิร์ฟเอสซะงั้น อ้าว ฟอล ไม่ทันน่ะ คือเราพอเข้าใจหลักเกณฑ์ของ ไอ้หลักการของ ไม่ใช่หลักเกณฑ์ของการ อุ้ย เสิร์ฟลูกสูงอีกแล้ว สวย ไม่ทัน โอ้โห มันยิงฉีกซ้ายสุดอย่างนี้เสร็จเลยครับ สวย คือเราอะ ฝีมือใกล้กับมัน แต่เราอะโดนเสิร์ฟ return ace อะไรเงี้ยบ่อย เพราะเราเนี่ยเราตีจังหวะไม่ถูก ไม่รู้ว่ามันเด้งมาทางไหนไง อยู่ดีลูกมันจะเด้งตรงกลางแล้วก็ ออกขวาเฉยเลย ก็เสียแต้มเลย โอ้โห เราก็ได้แต้มเหมือนกันเว้ย มันดูดีมันเข้ากลางแล้วมันก็เด้งออกขวาเฉยเลย โอ้ไม่ได้อะ ง้างแบบง้างจังๆไม่ได้เหรอ เอาอีก โอ้โห ขนาดตีธรรมดานะเนี่ย เนี่ย เราเสิร์ฟ เราตีไม่ทันเขาห้าศูนย์แล้วเหรอ โอ้ no เขาถึงว่าเกมสมัยก่อนมันยากจริงครับ เพราะว่ามันมีจังหวะที่ค่อนข้างที่จะแบบ fix logic ไว้อยู่ครับ อ้าว ตีที่เดิมทั้งนั้น เนี่ยตีไม่โดน จบแล้วแพ้นะครับผม เหงาเลย อันนี้เอาไปปิดเสียงนะนะครับผม เนี่ยกดปิดเสียง ก็ประมาณนี้นะครับผม เรียกว่าแพ้อย่างรวดเร็วนะฮะ อีกแมตช์แล้ว อีกแมตช์ อีกแมตช์อะนะครับ ขอลองเปลี่ยนเป็นคอร์ดหญ้าดิ อ่ะ manual ดู ไม่รู้เล่นยังไงนะครับ แต่กี้ก็เล่น manual นี่หว่า ไม่ใช่ auto เป้าหมายเราคือ เอาเกมจะมาให้ได้สักเกมแล้วกันนะ ไม่ได้ เออ ตำแหน่งนี้ตีไม่โดนฮะ อ๋อ มันคือตำแหน่งนี้ โอเค งงมากกับตำแหน่งบอลเนี่ย อันนี้คือตำแหน่งนี้ตีได้ เอาเอาอีก โอ้ ปลาล่ำปลาเรือเนาะ เออ แพ้แบบกระจุยขาดลอย อ้าว ตีไม่โดนอีก อ๋อ คือผมพอเข้าใจหลักการแล้วล่ะ แต่มันยังทำ ทำตามที่คิดไม่ได้ อ่า ขอให้ยืนตำแหน่งถูกครับ มันจะมีโอกาสตีโดนครับ ประมาณนี้แหละ อ้าว ผิดตำแหน่ง ถ้าผมยืนตำแหน่งถูกอ่ะ แล้วผมฟาดไม้ไปอ่ะ นั่นอ่ะ คือ อันนี้ไม่ทัน สามศูนย์ครับ แต่ตะกี้ เล่นได้ดี อ้าว ผิดเลน อ้าว ได้แต้มเหรอ อ่า อยู่ตรงนี้ ตีตรงนี้โดน เอา เอาอีก โอ้โห อุตส่าห์ลูกสวยๆ อ่า ตีไม่โดนซะงั้น เฮ้ย โห มันเสริมหน้าเน็ตกลับมาไวโคตรๆ อ้าว ออกขวา อื้อหือ ลงกลางสนามแต่ออกขวา ยังไม่ทำเกมไม่ได้นะครับผม อืม ตีไม่โดนเลยอะ ไม่ทัน พอเดินไปปุ๊บมันมันเสียแต้มแล้วครับ เนี่ย เราเดินไปแล้วมันมันตีกลับมาแล้วไง มันเลยทำให้เราแบบ อ้าว ลูกโค้งขนาดนี้ได้เลยเหรอ ไม่ทัน ไม่ทัน แพ้ แพ้กระจุยกระจายกระโจกกระจากเลยครับ จบแล้วแพ้อีกแล้วนะครับผมไม่ไหวแล้วยอมแพ้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเกม Sport Tennis นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเขาทำเกมมาดีมากเลยนะ แต่ว่าอาจจะยากไปสักนิดนึงนะครับในเรื่องของตำแหน่งนะครับ เพราะว่ามันมีจุดตกกระทบเยอะมากแล้วผมอะดูไม่ออกว่าไอ้ตัวจุดกระตกกระทบอะครับมันอยู่ตรงไหนเนาะถ้าเล่นบ่อยๆผมคิดว่าน่าจะจับทางได้นะครับผมแต่อันนี้ก็เป็นการแค่รีวิวนะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้าจะเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับ หรือว่ารีวิวอะไร คอยติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ